เทลงไปเลย เราก็จะบีบเอาแต่น้ำ รินลงไปเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องทำเองได้ Channel วันนี้จะมาเสนอสูตรการทำน้ำยาไล่จิ้งจกตุ๊กแกให้หายเกลี้ยงไปจากบ้านนะครับ โดยที่มีความปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อคนในบ้านครับ เดี๋ยวยังไงเราก็รับชมกันเลยนะครับ มาดูสูตรหรือวัตถุดิบที่เราจะใช้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นเหล้าขาวครับ แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์ทาแผลนี่แหละ นี่ก็จะเป็นพริกแห้ง เป็นพริกแห้งตากครับ เอามาจากกำหนึ่งก็ได้ แล้วก็กระเทียมครับ เทียมจากหน่วยหนึ่ง ครกตำเอาไว้ตำส่วนผสมครับ แล้วก็กระป๋องฉีดเปล่าครับ ที่เหลือใช้แล้วตามบ้านเรา ไม่ต้องไปซื้อก็ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำพริกแห้งครับ มาโขลกกระเทียมครับ ใส่เข้าไปเลย กลีบหนึ่งครับ ก็นำกระเทียมกับพริกแห้งครับโขลกให้เข้ากันครับโขลกให้ละเอียดเลย ต่อไปเราก็นำน้ำเปล่าเทลงไปในครกเลย แล้วก็เอาช้อนคนครับ เอาน้ำเปล่านะครับ แล้วก็คนครับคน เราเอาน้ำเปล่ามาคนพริกกระเทียมที่ได้ตำไว้นะครับ คนให้ละลายเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปหาผ้ามากรองนะครับ นี่คือภาชนะที่เราเตรียมไว้ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะครับ เราจะไม่เอากาก เราจะกรองแต่น้ำ เราหาผ้าครับ ผ้ามาคลุมแล้วก็ทำให้หย่อนหน่อยครับ ลักษณะนี้ครับ ได้สองชั้นก็จะดี กากจะได้เข้าไปไม่ได้ ได้ลักษณะนี้ ต่อไปเราก็เทพริกกระเทียมครับ เทลงไปเลย เราก็จะบีบเอาแต่น้ำ เราก็ยกขึ้นมา หุ้มมันไว้นะครับ ไม่ให้กากหลุดออกมาได้ เราจะคั้นเอาแต่น้ำนะครับ เราจะคั้นเอาแต่น้ำของพริกแห้งกับกระเทียม นี่ครับ ก็จะได้น้ำที่เข้มข้นของพริกกระเทียม ก็จะได้เหลือแต่น้ำนะครับ น้ำเข้มข้น ขั้นตอนต่อไปเราก็จะรินน้ำกระเทียมน้ำพริกที่ได้คั้นแล้วใส่ในขวด รินลงไปเลยครับ นี่คือน้ำพริกน้ำกระเทียมเข้มข้น ขั้นตอนต่อไป เราจะเทแอลกอฮอล์ล้างแผลลงไปผสมนะครับ ประมาณสัก 5 ฝา กะเอาเลยครับ หนึ่งฝา สองฝา สามฝา สี่ฝา ห้าฝา ต่อไปก็จะเป็นเหล้าขาวนะครับ เหล้าขาว เหล้าขาวเราก็จะเทไปประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ตามความเหมาะสมเลยครับ เทที่เหลือครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ ปิดฝา เขย่าส่วนผสมให้เข้ากันครับ คุณสมบัติของพริกกระเทียมแอลกอฮอล์ แล้วก็เหล้าขาวนี้นะครับ มีคุณสมบัติที่ฉุนและก็แสบนะครับ ซึ่ง จิ้งจกตุ๊กแกนี่ไม่ชอบครับ ถ้าโดนผิวหนังเนี่ย มันจะอยู่ไม่ได้ มันจะทนไม่ได้ มันจะแสบจะร้อน มันจะวิ่งหนีครับ แล้วมันจะไม่กล้าเข้าใกล้บริเวณที่มันเคยโดนเลย เป็นการช่วยและป้องกันไม่ให้จิ้งจกตุ๊กแกเข้ามาบริเวณ จุดที่เราไม่ต้องการครับ ด้วยสูตรนี้ผมใช้ประจำครับ สังเกตได้ว่า จิ้งจกหรือแม้แต่ตุ๊กแกนะครับ จากที่เคยมีขี้บริเวณนั้น ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ไอ้จุดที่เคย ขี้หรือเห็นรอยมันก็ไม่มีแล้วครับ มันจะวิ่งหนีไปอยู่ที่อื่น ที่ไม่ใช่บริเวณที่เราไม่ต้องการให้มันอยู่ ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองนำไปใช้กันนะครับ ด้วยสูตรนี้ครับ ผมใช้มาแล้วครับ ค่อนข้างจะดีเลยครับ สูตรไล่จิ้งจกตุ๊กแก หายเกลี้ยงครับ ภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ย จะไม่เห็นตุ๊กแกหรือจิ้งจกอยู่ในบริเวณที่เราไม่ต้องการเลยครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ เราแค่ฉีดพ่น ตามบริเวณที่ ตุ๊กแกจิ้งจกชอบอยู่ครับ เช่นตามที่ซอกหลืบหรือ ขอบประตู หน้าต่างประตูรั้วครับ ตรงไหนที่มีขี้เราก็ไปฉีดเลยครับ บริเวณนั่นแหละคือบริเวณที่จิ้งจกวิ่งผ่าน แล้วสักอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่ง จิ้งจกก็จะไม่มา ให้เราเห็นหรือกวนใจเราครับ มันจะหนีไปอยู่ที่อื่นหมด ลองดูนะครับเพื่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำเองได้ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ